สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมีกันแล้วนะคะ กับช่องที่รวบรวมไปด้วยเรื่องราวไลฟ์สไตล์ ความงามและความฮาค่ะ วันนี้นะคะเรามาแกะถุงช้อปปิ้งกันค่ะ เป็นถุงช้อปปิ้งแม่และเด็กค่ะ จ้าดา อย่างแรกเลย โอ้ วิกผมยาว เย้ สวยไหม นี่ นี่ ก็ซื้อตัวนี้มานะคะ วิกแก๊ปนะคะ ซองหนึ่งก็จะมีอยู่สองอันนะคะ แล้วก็จะมี เป็นอย่างนี้เลย นี่เราก็ใส่ไปก่อน แล้วก็จะเก็บผมตรงนี้ให้มีความสวยงาม อืม นี่นะคะ นี่ จะบอกว่าวิกนี้คือแบบว่าสวยมาก สีสวยมาก แล้วก็ผมค่อนข้างแบบหนา คือแกะมาแบบจึ้งมากเลย เดี๋ยวลองมาใส่กัน อืม อืม โอ้ย อัดคลิปวันนี้ก็ลืมเอากระจกลงมานะคะ สวยอยู่เนาะ จำไม่ได้ว่าซื้อมาห้าหรือหกร้อยบาทเนี่ยค่ะ แม่หมีจะให้ดูข้อมูลด้านข้างนี้นะคะ ก็สรุปว่าแบบว่าทรงนี้เนาะสวยแล้วก็แบบผมยาวดูสุขภาพดีแล้วก็แบบดูเปรี้ยว ดูเป็นแบบว่าวัยรุ่นนิวยอร์กเนาะ แล้วก็แบบสีสวยมากนะคะ แล้วก็เป็นสีที่แม่หมีชอบมาก แล้วก็อยากจะมีโอกาสได้ทำทรงนี้จริงๆเนาะกับผมจริง ยังไงจะเป็นแบบ สาวนิวยอร์กที่ real size นิดนึงนะคะ <laughs> แต่เรามั่นใจในตัวเองค่ะ โอเค ได้อยู่ ชอบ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  อันนี้ผ่าน มาดูในส่วนอันที่สองที่ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบแต่งหน้ากันนะ อันนี้เป็นขนตาปลอมที่สั่งมาจากใน SHEIN นะคะ นี่คือเป็น ขนตาที่แม่หมีใช้แต่งหน้าวันนี้ แต่ว่าวันนี้อาจจะแต่งตาเข้มนิดนึงนะคะ ขนตามันก็จะแบบว่าเป็นเส้นที่เรียงบางสวยนะคะ แล้วก็ธรรมชาติมากจริงๆแล้วนะถ้าแต่งหน้าสไตล์แบบว่าลุค natural นะ แล้วก็ จะเป็นเกาหลีอะไรเงี้ย ลุคสายเกาหวานๆอย่างเงี้ยก็สวยเลยนะคะ โอ้ เป็นอะไรที่แบบว่าคุ้มค่ามากๆเลย ติ๊ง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 เย้ ผ่านผ่านดูของคุณลูกกันบ้างดีกว่า โอเค นี่ของคุณลูกเย้คืออะไรเอ่ย เนื่องจากว่าเดือนหน้านะคะแม่หมีก็จะไปเที่ยวทะเลเนาะ แล้วเราก็ มีความภูมิใจในส่วนของ บิกินี่เด็กเบบีโอ้น่ารักมาก ดูดูทุกคนดู โอ้โห น่ารัก น่ารักไหม นี่ น่ารักมาก เห็นไหมคะ เดี๋ยวให้ดูรูปด้านข้างนะ โอ้โห มันน่ารักมากจริงจับคู่กัน นี่ คุ้มค่ามากๆเลย โอเค เก็บไปก่อน เดี๋ยวมาดูชุดบิกินี่ของน้องต่อ รู้สึกว่า หนักหัวมาก โอเค นี่ เป็นไง โอ้โห เทรนด์สีตอนนี้เลยนะคะ สีมันจะเป็นแบบสี colorful แล้วก็จะแบบ ombre กันนี่ มันสวยมาก โอ้โห น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวดูรูปด้านข้างเลยนะคะ โอ้โห แม่หมีก็ซื้อตอนเซลล์เหมือนกัน แล้วก็เป็นไซส์สำหรับน้องเบบีนะ ก็ประมาณสี่ มาดูของลูกชายกันบ้างดีกว่า ทาดา นี่ น้องคอปเตอร์นะคะ ก็ เอ่อ ดูของน้องคอปเตอร์ก็เป็นเด็กปสองที่แบบ กำลังจะ โต นี่ดูของน้องคอปเตอร์ โอ้ สีก็สวยมาก เนื้อผ้าก็ดีมากนะคะ สำหรับ เด็กเก้าขวบ โอ้โห เนื้อผ้าก็ดี อะไรก็ดี สวยมาก เออ น่ารักมาก นี่ ชุดนี้ก็เตรียม ไปทะเลเหมือนกัน อ่า เป็นแบบว่าเสื้อยืดสบายๆเนอะ เดี๋ยวให้ดูข้อมูลด้านข้างนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่าอยู่ เพราะว่า ของที่ซื้อมาจาก SHEIN ร้านนี้นะ ก็จะชอบแบบว่ากดสั่งซื้อเวลาที่เขาเซลล์ก็จะแบบว่า ชิคๆสวยๆนิดนึงนะคะ คุณแม่ ชอบ ที่จะช้อปปิ้งอยู่เหมือนกัน แต่พอหลังที่จะคลอดน้องโบอิ้งมาก็จะ ค่อนข้างได้ออกไปเที่ยวนอกบ้านน้อยลงนะคะ โอ้โห สวยมาก ชิคๆเลย เป็นไงคะ เก๋ๆไหม เออ ใส่ไปคาเฟ่คาเฟ่เนาะ จำไม่ได้เหมือนกันว่ากี่บาท ซื้อตอนเซลล์เหมือนกัน โอเค แล้วก็ชุดนี้ ชุดนี้เดี๋ยวให้ดูรูปก่อนที่นี่ นี่มันก็จะเป็นเดรสแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีสาย เข็มขัดนี้มัดเอวเนาะ เดี๋ยวไว้มีเวลานะจะใส่ ให้ดูนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ชุดสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวไว้แกะถุงช้อปปิ้งแล้วก็มาให้ดูอีก อันนี้ก็อาจจะไม่ได้มีคลิปใส่ให้ดูว่าเป็นอย่างไรนะ แต่ว่าจะมีภาพให้ดูนะคะ ภาพของนางแบบ อืม นี่มันเป็นชุดเดรสยาวนะคะ อ่า เป็นชุดเดรสยาว แล้วก็มีผ้าไว้ผูกเอวนะ เดี๋ยวทาบให้ดู สวยนะ สวยไหม นี่ แม่หมีก็ใส่ไว้ไปร่วมงานแต่งงานนะคะ ที่จะมีขึ้นในเดือนหน้านะคะ โอ้โห พอดูแล้วก็แบบแกะถุงมาแล้ว แล้วก็โอ้ ชอบมาก ชอบมาก เพราะว่ามันตรงปกจริงๆ แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงมาก จนเราจับต้องไม่ได้เนอะ แล้วก็ใส่ออกมาก็ยังดูดีสวยงามนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้แม่หมีด้วยนะคะ แล้วใครนะคะที่มาเจอแม่หมีนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแม่หมีด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมีในการทำคลิปดีๆต่อไปค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ สวยไหม สวยไหม เฮ้ยยา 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 เฮ้ย